หวัดดีหวัดดี วันนี้นะคะหลังเลิกงานก็ว่าจะไปดูหนังเรื่องมนุษย์เงินเดือนนะคะ มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ชีวิตชีวิตคนทำงานเนาะ เอ่อและอย่างพี่ติ๊กเล่นด้วย เดี๋ยวไปดูแล้วอ่ะจะมารายงานนะคะว่าสนุกหรือว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ตอนแรกว่าแพทจะไปจองตั๋วแล้ว แต่ลูกสาวแพทบอกว่าเขามีบัตรลดอะค่ะ ก็เลยเออเดี๋ยวก็รอลูกก่อน ยังไม่รู้จะได้ดูรอบกี่โมงนะคะ ก็ไม่อยากให้มันดึกเกินไป โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวไว้ ดูแล้วเป็นยังไงจะรายงานอีกทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ เมื่อกี้บอก <laughs> บ๊ายบายเจ้านายค่ะ บอกบ๊ายบาย boss อืม เดี๋ยวแต่ก่อนชอบเรียกเจ้านายหรือเรียก boss เหมือนลูกศรดีกว่า <laughs> ไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ ไว้ ไว้เจอกัน วันนี้ช่วงนี้เป็น เป็นอะไรแปลกๆอะค่ะ เพราะว่า มีความรู้สึกว่าไปปิ๊งหนุ่มคนหนึ่งอะค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงกับแพทเนาะ แพทก็เป็นผู้หญิงจะไปบอกว่าปิ๊งปิ๊งหรือว่าชอบเขาก่อนก็กระไรอยู่ แต่ครั้งที่จะไม่พูดไปเลยเนี่ย แพทก็ต้องขึ้นคานต่อไปแน่ๆเลยอะ นาทีเนี้ยเขาเรียกว่าโค้งสุดท้ายของชีวิตใช่ไหมคะ บางครั้งอะมีอะไรเราก็ต้องบอกไปตรงๆใช่ปะ แต่ก็ต้องวางแผนให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดไปแล้วเนี่ย ผู้หญิงอะเนาะก็มีแต่เสียจะเสีย เสียมากที่สุดคือเสียหน้า เสียศักดิ์ศรีด้วย เออ มาเป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะ <laughs> หนุ่มใหม่ไปปิ๊งแล้วก็เป็นหนุ่มญี่ปุ่นค่ะ <laughs> แต่ไม่รู้เขาจะชอบแพทหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าดูเหมือน เขาคิดกับแพทต้องเป็นเพื่อนแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไร ก็เวลาไปสปาร์คใครเนี่ยมันก็ทำให้โลกมันเป็นสีชมพูเหมือนกันน่ะ ก็รู้สึกว่า อืม ชีวิตมันมีอะไรให้หัวใจตึ้ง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 ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ เลิกงานแล้วเดี๋ยวแพทรอลูกสาวแล้วก็จะไปจองตั๋วดูหนังนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแจ้งว่าสนุกไม่สนุกยังไงนะคะ บ๊ายบาย